เนี่ยเนี่ย
ปาโถพี่น้องเอ้ยสั่งรายได้เลยเด้อครับ
เจ้าแท็กคูต้าเด้อเด้อ
ร้านมันเย็ดตอมแล้วไปได้นะปาโถ ใส่ปุ๋ยหยังเนี่ยเพื่อปวดมาพ่อแท้
หกเดือนหกเดือนอันนี้
ปาดมันนี่หยังครับเนี่ย
อันนี้หกเดือนอันนี้หกเดือน
โอ้สายพันธุ์หกเดือนนะครับ
หกเดือนอีแบมแต่ว่าเงานี้หกเดือน
อ๋อ เป็นเตา เป็นเตาเนาะเอาแนวนะครับเนี่ยปาดว่ามันซ้ำขาตัวไหม
ข้าวของฉันก็ได้
ปาดโถ นี่แหละครับการสั่งรายได้ของแท้นะครับเนี่ยเมื่อนี่เปิดงานละ
บอกให้เป็นยังไง
ปาดโถ
เดินได้กับมึงแล้ววันนี้
นี่แหละครับหลายหลายคนหลายท่านครับผม
อันแค่นี้มันว่าเนี่ย
ซอยกันไปอ๋อดินดำเป็นตะปลูกมันงามคือว่าอยู่ดินดำเนาะพูดอ่ะเบิ้งสังเกตครับดิน ดินดำดินงามมันสมมันสมสมสมมันงามอยู่หรอครับเนี่ย ปาดโถ คักแล้วคักแล้ว อันนี้ก็ปลูกแซม
เอาอีกแล้วโอ้ยมันจับไฟมา
ปลูกเพิ่นปลูกแซมปลายางจักหน่อยครับเนี่ย
สัมภาษณ์
ปลายางก็ได้ประมาณจะ ถ้าได้พอปีป่ะครับเนี่ย
ทีนี้ว่าไม่ใช่ทั้งผัว
สัมภาษณ์เจ้าของให้นะไหม
ทั้งเมียด้วย
ประมาณปีนึงเนี่ยเนาะ ปาดอันนี้พันอย่างครับคือปุ่มๆมาสิเนาะเนี่ย ฮะ แบมบ่
ผู้ใดคอมเมนต์มาเนี่ยที่หูจักพันมันนะ
เนี่ยครับ นี่ครับผมปาดโถพันนี่ก็มันก็หลายพันนะครับเพิ่นปลูกใส่กันนะนะ
แต่ว่าส่วนมากจะเป็น
หางเดียวเพิ่นเพิ่นก็เอาลำอีกพันหนึ่งมาสาบจังสินะ เออสั่นๆบุ้มๆจังซี่เนี่ยแม่นแม่นผู้ใดฮู้จักก็คอมเมนต์ให้
ไม่มึงมาต้องไป
คอมเมนต์บอกเลยนะครับเนี่ยสั่นๆปุ่มๆหัวใหญ่ๆจังซี่ไหม
นี่แบบนี้
เออ
เอ้ยมันจะเป็นสีเหลือง
นี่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  แต่ว่าพันอย่างบุละเพิ่นเพิ่นก็ลงพันนั่นนะครับมันมันตายแรงของหันเพิ่นเลี้ยวมาสาม
นึกว่าสิบ่ได้ผลผลิตนึกว่าสิบ่ได้ผลผลิตดิ
เพิ่นน่ะ
เนี่ยอีแบบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหัวเนี่ย้
โอ น้องน้องแบมหมดที่ครับนั่นน่ะโอ้น้องแบมน้องแบม
เออน้องแบมน้อง หัวสั้นๆปุ่มๆใหญ่ๆนี่น้องแบม้
โอ
อ๋อสามร้อยแล้วเงินล้านมาคิดต่อเนี่ย
ป้าดตัว เงานี่จักโลพี่น้องว่าเหนียว ตอนนี้มันสนนราคาอยู่ที่นะครับ <coughs> เอ
ลองละสองรถ
ว้ายก็บอกเราจะว่าว่าเรา
่อ สองบาทสี่สิบตังค์ครับผมอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายหนายคอง ป้าดหิวจนมาเอียงไหมแต่ละเงาก็ได้แม้มาพูดแต่เนี่ยมันน่ะป้าดตัว
มันนี่เหลียเนาะ
มันคักแท้ๆ
เตือนแล้ว
ป้า
เออเรียกมันมาอีกมันยัง
ดตัว
เงานี่สิบ่ได้สามโลนั่นน่ะ
ไม่เห็นตอนเลยขุด
อืมเอาเอาเอาทำงานซอยเพิ่นก่อนนะพี่น้องนะข้าตะภาคไรโว้ย <laughs> เอาซ้ำนี่ละ
มึงมาดูเงานั้นก่อน
ใส่ใส่โอ้เพิ่นว่า
มามามาดูเงานี้นี่
มีมีหัวจัมโบ้พิเศษว่าซั่น
นี่นี่นี่
อ้อ
นี่นี่
ปอดอันนี้ special
เนี่ยเนี่ยแต่ละหัวเนี่ย
ปอดตัว
เนี่ย เอามาดูกัน
โอ้โหตะเลียวเฮ็ดได้คือโพดคือโพดเลยหัวมันแม่
เดี๋ยวถ้าสัมภาษณ์เจ้าของให้ก่อน
แม่ม
เอาดูกันเนี่ย เงาเดียวเนี่ย
เอายกยกขึ้นให้พี่น้อง
เดี๋ยวโอ้ยก ยกไหวหวะ
บ่ไหว
ยกยกขึ้นให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
สิบ่แล้วย้อนสะอ่อน
ปาดตัวว่ามันขาตัวสองอันพี่น้องเอ้ย
ให้สัมภาษณ์
ปาดตัว
ให้พร้อม
มันอยู่เงาเดียวกันนะเนี่ย
เอายกไหวปะครับยกไหวปะ
เงาเดียวกัน
นี่แหละครับบุรุ
เงาเดียวกันเงาเดียวกัน
เงาเดียวกันปาดอยู่เงาเดียวกันแต่เงานี่ก็
ก็ตัวเดียวตรงนี้
มันบ่สิบกิโลแล้วปะครับเนี่ย
ยี่สิบบ้างถ้าสองพันนี้ก็สิบกว่าโลแล้วเนี่ย
สิบกิโลนะครับเนี่ยปาดตัว
หันกาย
แชมป์เอาไปไหนเราเอามากองนี่นะ
ปาดโทษขอยว่ามัน
เร็วเร็วเร็วมือแรงสิพากินเนื้อย่างเหรอ
โอ้โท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 
ที่สร้างเท่าไหร่กี่กล้วยมามาใส่อีกวะ
เฮ้อ